เฮียแม่งเจอกูไอ้สัตว์
ไปแล้วบิวพี่ช่วยบิวแล้วพี่ช่วยบิวแล้ว
มึงเจ็บแน่เฮียมึงรู้ไหมกูเป็นใครเฮียกูอะซันนี่เฮลเกตเดี๋ยวมึงเสียวแน่เฮีย โยทราบยังไงบ้างก่อนจะเริ่มทำอะไรก็แล้วแต่นะต้องขอบคุณก่อนขอบคุณทุกคนที่ donate มาให้ขอบคุณทุก
สวัสดีครับ
ครับ <laughs> แค่สวัสดีครับแม่ ขอบคุณทุกคนที่ให้ความ donate มานะครับผม donate เขียนทิ้งไว้ว่าผมไปหาหมอนวดก็จริงๆแล้วก็มันก็ไปแหละแต่แต่ไม่คิดว่ามันจะได้เร็วขนาดนี้ก็เลยต้องรีบไปเพื่อ donate มันถึงนะครับเออก็ต้องขอบคุณทุกคนที่ที่ที่ donate มาแล้วขอบคุณมากผมก็ไปมาแล้วนะรูปโชว์ insert ขึ้นนี่ ไปแบบ คุ้มอ่ะไปให้คุ้มเหมาชั่วโมงยาวหน่อยก็ก็เข้าไปต่อสู้กับผู้มีอิทธิพลข้างในนะครับโอเคต่อไปเรามาเริ่ม goal ใหม่ดีกว่า title เป็นอ่า นี่เลย มาแล้วเมาเบิลทำไงดี อ่ะเป็นไง ไม่สามารถเชื่อมต่อ <laughs> ตอนกู test ไม่มีปัญหาเสือกมามีปัญหาตอนไลฟ์เรื่องตลกจบแล้วมึงตาย เฮ้ยมาแล้วมาแล้ว เออ เฮ้ยสวัสดีครับ Deep Dark Fantasy มาแล้ว โยมาแล้วโยเอาล่ะตอนนี้เราอยู่กับเกมที่มีชื่อว่าไปไหนแล้วเหลา Simulator เออนี่ไม่ใช่ไม่ใช่นี่ อาร์ โอ ภาคมีหาง ทำไมอ่ะทำไมเขาไม่ใช่สปอนเซอร์กูเนี่ยกูจะพูดชื่ออะไรก็ได้ใช่ไหมเออเนี่ย อาร์ โอ มีหางเอาล่ะมาถึงตอนนี้เราก็ต้องเลือกตัวละครผมเล่น tutorial ไปแล้วหน่อยหนึ่งนะครับท่านผู้ชมตอนนี้ผมต้องเลือกตัวละครเดี๋ยวนะวิธีการเล่นเกมนี้คือมีไงบ้างมันมีป่ามีอันนี้ไหมหรือมีอะไรบ้างพอจะรู้ไหม
เออเกมเนี้ยมันจะต่างจาก MOBA เกมอื่นก็คือเลนมันจะมีแค่สองเลนเท่านั้นแล้วป่าจะอยู่ตรงกลางแล้วตำแหน่งอ่ะมันจะเรียกไม่เหมือนอันอื่นมันจะเรียกแบบเป็นอออราวเป็น speedster เป็น attacker เป็น defender อะไรเงี้ย
อือฮึ
ก็ตีความเข้าใจก็ defender ก็คือ tank attacker คือพวก carry อะไร
เอาล่ะกรุณาเลือกนี่ไงมี
เออ
Attacker Attack Melee Defender Support Range Attacker All Around All Rounder Speedster นี่คืออะไรป่าปะ
speedster คือป่าใช่
เฮ้ยน่าสนใจว่ะ
ตุ
ผมดูโปเกมอนมาไอตัวนี้คือไดโกมอนมาเลยไดโกมอน ที่มันมันจะมีไอเนี่ยเราเวลาวิวัฒนาการมันจะมี
ไอ้นี่เหรอไดโกมอน
มึงเอาคำว่ามอนมาเนี่ยดิจิมอนแบบพวกนั้น
เออ
โปเกมอนเนี่ยแหละมอนเหมือนกัน เนี่ยไดโกมอน
ใช่เหรอ
ไม่เวลามันพัฒนาร่างมันจะเป็นร่างสีขาวๆที่เป็นขนนกแล้วมีปีกอะมีปีกแล้วมีหุ่น เอ็กซ์ อะที่เป็นนกภาษาอะไรติดมันจะมีหุ่นเซ็กๆเคยดูป่ะไอ้ตัวเหี้ยอะไรวะเนี่ยนี่กูไม่เคยดูไอ้ผมพูดจริงนะผมไม่เคยดูโปเกมอนมาก่อนเลยนะผมโตมาเนี่ย
พี่พี่เล่นป่าให้ก่อนแล้วกันมา
อะไรวะเนี่ย เฮ้ยตำแหน่งไหนเด่นสุดตำแหน่งไหนเด่นสุดท่านผู้ชม
โอ้ยแล้ว
carry
แล้ว carry คือตัวไหนวะ
ปิกาจูอะ ตัวที่พื้นหลังสีแดงอ่ะคือ carry
ตัวพื้นหลังสีแดงใช่ไหมก็ตัวนี้แหละไอ้ไปเลยนกปากคาบของพ่อไอ้เหี้ยโคตรโง่เลยตัวละครอย่างโง่กูชอบไอ้เจ๋งว่ะไทยใครหัวเราะอะไรหัวเราะอะไรก็คือเล่นเหมือนเอาใช่ไหม
เฮ้ยเดี๋ยว ใช่ได้เหมือนเลยแต่ว่า
โอ้พระเจ้า
เฮลไอเทมคืออะไรอ่ะ
มันไม่มี item ตอนซื้อระหว่างเกม
สวัสดีครับอันนี้คืออะไรเราต้องฟาร์มใช่ไหมวิธีการเล่นคือเราจะต้องจุดวัตถุประสงค์คือการทำไงนะครับพี่บาส
เฮ้ยอย่าแย่งดิ
คือต้องฆ่ามอนครับแล้วในมอนมันจะบนบนบนหัวมอนจะเห็นไหมมันจะมีรูปโปเกบอลอยู่อะแล้วรูปโปเกบอลอ่ะไป
ครับผม
dunk ใส่ ใส่จุดของฝั่งตรงข้ามสีส้มอ่ะ
แล้ววงกลมสีส้มคือทุกจุดเลยปะจุดไหนก็ได้ใช่ปะ
อ่ามันจะเหมือนการตีป้อมซันนี่พูดง่ายๆ
อ๋อ
เหมือนเหมือนการตีป้อมแบบเกม MOBA ทั่วไปแต่อันนี้จะเป็นการโยนลูกบอลเข้าห่วง
อ๋อ
แล้วแต่ละห่วงก็จะมีเลือดของมันถ้าได้โปเกบอลครบแล้วห่วงนั้นก็จะแตกแล้วเราก็ต้องไปโยนใส่ห่วงที่ tier ลึกลึก
แล้วเราไปสู้กับเขาได้ปะเราไปสู้กับเขาได้ไหม
สู้ได้สู้ได้
โอ๊ยโอ๊ย
แย่ง
ไม่ให้เราไปชูดป่ะ
โอ๊ย
เพื่อแย่งเพื่อแย่งโปเกบอล
นั่นไงตอนนี้โดนละ
มึงเจอกูแน่ไอ้เหี้ยเดี๋ยวมึงเสียว เดี๋ยวมึงเสียว โอ้มึงเสียวแน่มึงระวังตัวแน่มึงเจอกูแน่สัตว์เดี๋ยวกูปรับ frame rate ก่อนไอ้เหี้ยโซนมืดไอ้เหี้ยเอาลายเหี้ย color control เหี้ย frame rate เต็มล้านไอ้เหี้ยแม่งเจอกูไอ้สัตว์มึงเจ็บแน่เหี้ยมึงรู้ไหมกูเป็นใครเหี้ยกูอะซันนี่เฮลเกตเดี๋ยวมึงเสียวแน่เหี้ย
มันชูดบาสใส่แล้ว
ไอ้สัตว์เดี๋ยวมึงเจ็บเดี๋ยวมึงเจ็บมึงรู้จักกูน้อยเกินไปเหี้ยเดี๋ยวมึงเสียวแน่สัตว์กูอะดีกีผู้เล่นเก่าไอ้เหี้ยไอ้กูต้องพูดสัตว์
ผู้เล่นเก่าเกมอะไรครับ
เกมไมค์ครับอะไร ไอ้เหี้ยมึง ไอ้เหี้ยแม่งเสมอเอ้ยระวังตัวเพื่อนในทีมด่ากูแล้วไอ้สัตว์เดี๋ยวมึงเจอกูแน่กูอะซันนี่เฮลเกตไอ้เหี้ยดีกีขนาดลูกค้าจ้างกูกูโดนแบนมากี่ครั้งแล้วไอ้สัตว์ระวังเมื่อไหร่กูจะแปลงร่างไว้สัตว์กูรออีกนานแค่ไหนเมื่อไหร่
ซันถอยถอย
โอ้โห
เก่งอ่ะ
ไอ้เหี้ยมึงแตกเป็นไงล่ะ
มันแตกมันแตกมันแตก
อันนี้ฮิวเลือดฮิวเลือดแล้วเมื่อไหร่กูจะแปลงร่างกูมาพร้อมกับคลื่นเวฟกูมาลาดบอลกูทำทุกอย่างเมื่อไหร่กูจะแปลงร่างไอ้สัตว์มึงเจ็บกูแน่ไอ้เหี้ยกูโดนกูลาดไปดิ
ตีตัวนี้
เสียวไหมสัตว์เสียวไหมเหี้ยแม่งเย็ด
ไอตัวนี้มันจะดันป้อม
เอ้ยสวัสดีครับไอ้สัตว์ไม่อ่านอะไรเออสวัสดีครับมดงานตัวน้อยเอ้ยอยากเจ็บไหมสัตว์กูเนี่ยตัวโซนชั้นดีกูเนี่ยรถถังฝั่งกบินบุรีไอ้เหี้ยเราเจอกูเฮ้ยมึงเจ็บเอาเลยดังบอลเลยเดี๋ยวมึงเจอกูแน่เดี๋ยวกูจะแปลงร่างมายิงมึงไอ้สัตว์ ultimate มาแล้วมึงเจ็บตัวกูเดี๋ยวมาพร้อมทุกอย่างมึงเสียวมึงโดนทั้งวัน
ถอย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 สั้น
ไอ้เหี้ยห้าวไอ้สัตว์ไปไหนไอ้เหี้ยมึงตีกูมึงเจอกูแน่มึงเคี้ยวมึงเฟี้ยวไอ้สัตว์มึงเจ็บตูดไอ้เหี้ยเป็นไงล่ะ
ไอ้นี่มันจะเป็นระเบิดป้อมเว้ย
แตกเป็นก่อนโอ้ย
เป็นน้ำไอ้ข้างบนปลาปลา
เฮ้ยเฮ้ยระวังนะระวังมึงระวังตัวไอ้สัตว์กูมากับเพื่อนฝูงกูมาลุมมึงคิดมึงเจ็บแน่เหี้ยระวังตัวเอ้ยกูปล่อย skill เอ้ยเออ
วแวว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 
ไม่มีของให้ซื้อ
แวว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 
แล้วไอ้มอนมอนที่กูตีมันคือมอน buff ป่า
สู้ไม่ได้
เหมือนเราเล่น
สวัสดีครับไอสัตว์เจอกูแน่สวัสดีครับเอ้ยไรล่ะหมัดมึงเฟี้ยวมึงโดนกูแน่หมัดรุ่นๆกูเนี่ยจะไปนวดหน้ามึง
ข้างล่างอ่ะ
เป็นไง
แม่งดีบนอ่ะเอาแม่งดี
กูทำอะไรเนี่ย โอ้โหมันเล่นบ้านเราอ่ะใช่
ตัวนกมันเก่งมาก
บ้าน
เฮ้ย โอ้ย
จุก
ไปเร็วไปเร็ว
เอาเอาตรงกลางต้องต้องต้องฆ่ามันฆ่ามัน
แวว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 
จะหมดเวลา
ไอสัตว์เอ้ยกูรำคาญอะไรก่อนดีเฮีย ใคร donate มาเมื่อกี้นี่เอาตังค์มาคืนไปสัตว์เดี๋ยวกูจะจบแมตช์นี้ไปไปปิดไอ้วอแหวนว่าแววว่าแววก่อนไอสัตว์ แม่ง แววเฮียอะไรสัตว์กูมีสามสิบล้านเนี่ยไม่เห็นจะชูดทักทักกระดอก ไอหมาเฮีย เอ้ยเฮียหมา กูไม่มีแฟดเหรอวะหู
เปิดมาก็โดนกระทืบเลย
ไอ้เฮียแม่งไปปิด
มา ป้อมได้ปะ
โอ้กูไปปิดว่าว่าแววว่าแววก่อนเจอกัน เอ็นบ้านกูไป กูจะไปปิดว่าว่าแววว่าแวว
แสน
ว่าว่าแววอยู่ไหนไอ้สัตว์
ได้เหรอได้เหรอ โอ้คะแนนไม่คาด
งาน
โอ้โหคะแนนไม่ขาดเล่นเป็นบอทเลยพี่บาสทำไหนวะ
ซันนี่เฮลเกต โยนลงห่วงศูนย์
แป๊บนึงไปเคลียร์ว่าแววว่าแววก่อน ฟอนซ้อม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 มามามาพี่บาสชวนมา return to lobby let's go item อยู่ตรงไหนพี่บาสเดี๋ยวพี่บาสบอกไม่มีซื้อ item ไง
ไม่คือ item เกมนี้เปรียบเสมือน rune เข้าใจปะต้องฝังไว้ที่ตัวโปเกมอนทุกตัวที่เรา
อ๋อเข้าใจแล้วเข้าใจแล้วอ๋อเหมือนเอาปะ
ใช่แล้ว item มันจะเพิ่ม stat แบบ
เฮ้ย
เอ่อ cri พวก attack speed อะไรเงี้ยมันแล้วแต่ตัวที่เราเล่น
เฮ้ยสวยเอาเว้ยทีมเป็นงานแล้ว แล้วไป dunk เอาบอลมันบอลไป dunk
อย่าทำคะแนน
เอโดทำแต้มทำแต้ม
เออทำแต้ม
มาเล่นนี่ทำอะไรได้วะ speed flux
ช่วยด้วย
อ๋อ
ถ้าเลือดหมดไปเก็บผลไม้เอา ถ้าเกิดเลือดหมดอ่ะ
เฮ้ยมันมามันมา
อ่า เอานะ
ช่วยด้วย
โอ้ยตายเลย
เอาตอนนี้เอา
ด้วย
ตอนนี้เอาป่ามัน
เอโดเอ้ยเจ๋งเจ๋ง
จุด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 
เฮ้ยมาล่างหน่อยมาสองคนอุ้ยช่วยหน่อยช่วยหน่อย
กำลังไปกำลังไปทันเปล่าวะน่าจะแตกก่อนเดี๋ยวก็ถึงแล้ววันนี้
ถ้าห่วง tier แรกยังไม่แตกอ่ะ เวลาเราเข้าไปห่วง
โอ้ยโอ้ยโอ้ยช่วยด้วยช่วยด้วย มาดิ
เนี่ยเนี่ย
เอา
มันมาเอาอยู่เนี่ย
ตอนนี้เอาไอ้หมา
ไม่มีใครช่วยผมเหรอ
เนี่ยหมาหมาเหรอ
อยู่ข้ามหมาอยู่ เอาเอาบิว
เอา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 
เซนิกาเมะเซนิกาเมะ
เอาเอาปลาไข่
นี่ไรจู
ยิงไข่ยิง
ได้ไหม
เยโด
โยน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 
มาหัวโยนโยนโยน
โยนคืนโยนคืน
ต้องไปข้างบนต้องไปข้างบนใจเย็น
ไปไปโอ้เราได้เลือดด้วยเหรอ
move speed let's go ข้างบน
เฮ้ยเยโดมีแฟดเยโดโคตรเฟี้ยวสัตว์ปลาบอลแล้วกูจะ เอ้ยเยโดโคตรเฟี้ยว
เอาก็ล่ะ
ข้างบนข้างบนข้างบน
ไอตัวนี้มันจะเหมือนเป็นตัวดันป้อมให้เราอ่ะ
โอ้ยเหมือนลิพอลเหรอ
ใช่เราจะได้ยี่สิบลูกบอลฟรีเลยถ้ามันเข้าไปถึงป้อมได้
เอาว่ะ
แอร์สแลชมันดูดเลือด
เอามันเอามันเอามัน
โอ้ยขอบคุณครับขอบคุณมากมาดิมาดิ
แม่งเลยยื้อให้ก่อนเฮ้ย
เอ้ยมาดิเอ้ยมาดิวะเอ้ยมาดิวะมึงเฟี้ยวเหรอ
เฮ้ยหลังหลังเข้าหลังเข้า
มึงเฟี้ยวเหรอ มึงเฟี้ยวเหรอวะ
แม่งดิเออ
เอ้ยเฟี้ยววะ
ไหลเลย เออ
เฮ้ยทำแต้มทำแต้ม
ตายยังตายยังมันตายยัง
ตายหมดแล้ว เอาเว้ย
มันได้นะ
เอ้ยเดี๋ยวนะถ้าท่า dive นี้
บินไม่ได้หักปลาทิ่มคอ
อะไรเนี่ยมึงจับหัวมึงเจ็บแน่ มึงเจ็บแน่มึงเจ็บกู dive เข้า dive ออกกูเป็นกบกูโดดเข้าโดดออกเป็นไงเป็นไง เฮ้ยอย่างคมบอกเลยเฮ้ยโคตรเฟี้ยวเฮ้ยเยโดเฟี้ยว
ผมกัดมันอะเหมือนกัดอะเมื่อกี้
อะไรล่ะ
ใช่ไหม
ใช่อันติแม่งเหมือนกัดเลยอะแม่งอยู่กับผมเลือดผมขึ้นเรื่อยๆ
มาดิ มาดิ มาดิ
ผมไม่มีอันนึงเหมือนฮุกอะแต่ไม่ใช่ฮุกอะ
มาดิ
นี่มันจับพี่ซูเพกด้วยด้วย
กูกลับบ้านละเจอกัน
เฮ้ยไม่มีใครมาโยนหรอตรงเนี้ยอีกยี่สิบเก้าเอง
มึงได้บ้านกูเหรอ มาแล้วอยู่ไหนมึงฟาร์มอยู่ไหน
สองนาทีเตรียมตัวสองนาทีเตรียมตัว
อ๋อดูหน้าดูตาหน่ะมึงฟาร์มอยู่ไหน
ถ้าฝั่งนู้นได้ Thunder มันมีโอกาสพลิกได้มันได้คนละห้าสิบลูก
มาดิยิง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 เย็ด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 อย่างคมอ่ะพ่อผู้ชม มึงเจ็บมึงเจ็บ
เดี๋ยวเจอตรงกลางแล้วไปเอาบ้านมาเลยไหม
แปดวิแปดวิใช่ใช่ใช่
ใช่เพราะเพราะเราจะได้คนละห้าสิบเราได้
เจอกันเจอกัน
แต่มันนับ last hit นะฝั่งนู้นมันมีโอกาส last เราได้
เฮ้ยมาดี มาดี
Thunder ใช่ไหมมันชื่อ Thunder ใช่ไหม
มาดี
ใช่ Thunder
เรียบร้อย เราจะจบเกมคือเราต้องครบบอลเท่าไหร่
เกมนี้มันมีเวลาตายตัวแต่นี่เวลาอยู่ตรงกลางก็คือหมดเวลาใครได้แต้มเยอะ
เรียบร้อยปิดเกมกันเถอะพวกเรา อีหืออือหือ
มันไม่ออกมา
เนี่ย
หมดตังแล้วจะที่ไหนมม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 
ไม่เท่าไหร่ในเกมนี้
ไม่เท่าไหร่
สบาย ไหนดูซิมีอะไรเนี่ย mission challenge อายะขายภารกิจ day challenge อีกแล้ว ไม่เอากูไม่อยากได้กูไม่อยากได้หมวกกูไม่เอา ไม่ต้องมาให้กูไม่เอาเฮ้ยโอ้โห ชุดดำ
เฮ้ยดำว่ะ
เฮ้ยชุดดำ แล้วไงต่อมีอะไรให้ทำเดี๋ยวนะผม mark ว่าสัตว์ที่ผมอยากเล่นคือนกใช่ไหมแต่ถึงเวลาจริงทำไมกูต้องเล่นนกเป็ดน้ำตัวนั้นด้วย
นกเป็ดน้
อันนี้คืออะไรโปเกมอนในตำนานเหรอไม่ใช่อันนี้คือซื้อเหรอตัวซื้ออ่ะเนี่ย Unite Community
อะไรอะ ตัวละครไงอันนี้คือซื้อตัวละคร
เฮ้ยนี่โดเสื้อผ้า โคตรเฟี้ยวไอสัตว์
เขาตรงโปรไฟล์อ่ะซัน อุ้ยของสำคัญอยู่นะเนี่ยเราซื้อได้นะ
เฮ้ยกูเกมพวกเกมชนชั้นนี่หว่าเติมตังค์เล่นอย่าเกม
แน่นอนทุนนิยม
มีแมนมีฟันให้ดูหน่อย
คุณฟังผมนะ
พี่ไปซื้อมาชิ้นหนึ่งได้
ผมวันนี้ผมจะไปขูดหินปูนผมจะไม่กล้ายิงฟันให้คุณจนกว่าผมจะไปขูดหินปูนเพราะว่าแล้วผมประสบปัญหาแปรงฟันและเสียว
เสียวฟันเหรอ
ชักว่าวชักว่าว
เนี่ยอันเนี้ยพวกพวก item
ผมใช้เงินซื้อ
ที่เป็นเหมือน rune ของเราอ่ะ เราสามารถเอาไปยัดใส่ตัว
โอ้
โปเกมอนของเราได้ แล้วแต่ละ item มันก็คือ stat มันก็คือ rune นั่นแหละพูดง่าย
ไอตัวนกเฮี้ยนี่คืออะไรเนี่ยตัวที่ผมใช้อยู่ speedster
ๆป่าป่าป่า
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยน่าสนใจ
เปลี่ยนเปลี่ยน
ป่าสังเกตได้ว่าตัวพวก speedster หรือพวกป่ามันจะมี skill แบบว่าวับไปวับมาชวิงชแวบ
คุณนิยมก่อตัวในนี้คูณ
ไว้หนีไว้อะไรใช่มี flicker เหมือนกัน
น่าสนใจเรามาใช้นกนกฮูกที่เป็นตัว main ผมนะครับท่านผู้ชม
กดเลือกตำแหน่งด้วยเราจะไปบนไปล่างอ่ะหรือป่า
เดาใจกันได้ป่ะแบบเฮ้ยกูไม่เล่นโอเคอ๋อนี่ฉันจะไป top patch ใช่ไหมโอเคโอเค
rune ได้นะ
กูจะตอบโอเคโอเค
อุ้ยมี skin ปิกาจู
นี่นี่บ้าสวนลุมมาแล้วสัตว์
นี่เปิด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 หน้าคนดำเลย
โอ้ยเฮ้ยเบียวจังวะ
เปิดหน้าได้นะมันเปิดหน้าได้
ไอ้เหี้ยอย่างเบียวไอ้สัตว์นี่เลือกตัวละครมาจริงป่ะเนี่ยทำไมตัวเล็กวะไอ้เหี้ยเกมหลอกลวงโอ้กู refund ไอ้เหี้ยหนึ่งเต็มสิบ
มันยังไม่
ซันนี่เวลาซันนี่เข้าป่าซันนี่เวลาซันนี่เข้าป่าซันนี่ต้องตีตัวกระทิงอ่ะไอตัวใหญ่ๆอ่ะ
เพื่ออะไรเพื่อ
ตัวใช่ไหมอย่างเงี้ย
มันจะเป็น buff ให้ซันนี่ให้ซันนี่ตีเร็วขึ้นเลือดเพิ่มขึ้นเลือดรีไวกว่าคนอื่นพอซันนี่แบบเลเวลเลเวลห้าปุ๊บซันนี่ก็ล่าเลย
ล่า
เล่นการเล่นป่า
ได้เลย
ตอนนี้ต้องเลเวลห้าก่อนไปฟาร์มในป่าจนห้าก่อน
มันฟอร์มเซียนไหวสัส
อุ้ย
ฟอร์มเซียนดิมันเอาแล้วเนี่ยฟอร์มเซียน
ซันระวังซัน
โอ้ยกูแตกผมเวลห้าแล้วไงต่อเนี่ยโอ้โห
ไล่ฆ่าเลย
เจ็บว่ะ
ตามจังหวะ
โอ้โห
อันนี้ต้องเข้าแบบจังหวะสองให้เพื่อนเข้าก่อนแล้วทีนี้ค่อยเข้าตาม
ต้องเป็นยังไงได้ได้ผมเข้าใจแล้วอ่าเดี๋ยวจังหวะสองนะตึงตะโป๊ะไม่เป็นไรไม่เข้าใจพวกไม่เรียนดนตรีอย่างเงี้ยแหละไม่มีดนตรีในหัวใจ
ถ้าถ้าจังหวะสามอ่ะ
แช่
เฮ้ย
ระวังกูจะแอบ
สลับเลนดีกว่า
เอ้ยอย่าไอชิบหาย
ตอนนี้เอา
เอาใครอ่ะเอาใครล่ะ
เอาตัวไหนก็ได้ที่ฆ่าได้อ่ะพอพอพอเลย
มามาดิสัตว์
อยากไปโยนห่วงอ่ะแต่โยนไม่ได้อ่ะ
อันนี้อันนี้มันถึกระวังไอ้นี่ระวังนี่ป่าฟังมันโอ้
เอ้ยขอโอ้ยเกมกากเฮียแม่ง
เนี่ยเราโดน
มันได้มันได้มันได้ทุกคน
เอ้ยนี่จังหวะสองเอากูโดนจับแบ็คโฮ ultimate
ยาวตัวถึกทุกคนยาวตัวถึก
ไอ้ข้างบนต้องฆ่ามันช่วยด้วย
ช่วยผมด้วย
สวยซันนี่
ช่วยด้วยข้างบนมันจะพังบ้าน
ไอโฟน
ไหน
ฝากไว้ก่อน
มาดิสัตว์
ข้างล่างไปช่วยแต่ข้างล่างไปช่วยบินไปละนกหงส์ยกบินไปเอามันเอามันทุกคนมันโดนละมันโดนละ
กูแตกเฮ้ยเจ๋ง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 สนุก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 ทำไปเล่นไปสนุกมากเชี่ยสุดมันออกเลย
เอาเลยเอา
เหี้ยจะตายไหมเนี่ย
เพื่อนไปไหนวะนะ
ป้อมล่างป้อมล่างโดนป้อมล่างเราโดน
ช่างมันช่างมันได้ได้ทันเดอร์ได้เปรียบ
ซันโยนเลยซันโยนเลย
ซันไปโยนก่อนก็ได้
ได้แล้วโยนไปแล้ว ผมกำลังกลับบ้านผมผม ที พี กลับบ้านพี่ไปเลยผมกำลัง ที พี กลับบ้านผมกำลังไป มาดิสัตว์กูกำลังหายไปเลย กูกำลังขึ้นเลย กูกำลังเสียว กูกำลังกูกำลังร้อนแรงดั่งไฟนกไก่จิก
นะมีตัวเมื่อกี้มีตัวฆ่าพี่กำลังไปหา
เรียกชื่อเรียกชื่อโปเกมอนจะได้มีพลังเพิ่ม
เอ่อไอ้หลาวหลาวลูกพ่อ
คำน้อยอะ
เอ้ย
ข้างหลัง
เฮ้ยมาคำน้อยในจังหวัดไหนนี่โอ้ยกูเสียวโอ้ย
ถอย
มาคำน้อย
โอ้โห
โอ้โห
เตาย
เชี่ยแม่ง นกหัวม่วงมาเลสัตว์ล้อทวันอ้อ
กันล่างครับ
เกมไม่เล่นไรสัตว์เล่นแต่มุกสองจังหวะ
สิบวิสิบวิ
เฮ้ย
บินไปก็ไม่ทันไม่ทัน
เฮ้ยแต่ป้อมเรานำนะ
โอ้ยทีมกากชิบหายเลยเฮียแม่งไอสัตว์ไม่ตั้งใจเล่นไว้
ไหน
โอ้ยเฮ้ยโอ้เฮ้ยเย็ดโด
สุดว่ะ
เฮ้ย กูแบกกูแบกกูบอกเลยกูแบก
ต่างกัน
บอกแล้วกูแบก
ซันนี่แบก
อย่างไงล่ะจังหวะสอง
ต่อเลยไหม
เล่นสิโอ้ยมันมันมันเกมเฮียนี่แม่งบอกเลยว่าวันนี้เลิกเล่น ไม่ไม่จ้างกูวันนี้เลิกเล่น สนุกมากนะครับเกมนี้อย่าลืมไปโหลดกันเล่นกันนะครับ อาร์ โอ เอาละมีอะไรโอ้ยเก็บแจกเกมนี้แจกเยอะจังนะครับเนี่ยโอ้คุณคุณควรจะมาเล่นกันนะครับแหมโอ้ยเพียบเลยนะครับโอ้ผมมีแต้มเพียบเลยคุณผู้ชมดูสิว้าว โอ้โหแต้มเยอะมากเลยนะครับ
ที่สนใจก็ดาวน์โหลดได้ที่ใต้ใต้ถุนบ้านโหลดได้ตามใต้ถุนบ้านไม่มีหรอกใน description น่ะ
เจ็ด day ให้เฮียอะไรกูก็ใช้หมด
ใครที่สนใจนะครับมีโค้ด item อยู่แต่ไม่ใช่ของเกมนี้นะเกมอื่น
ไอสัตว์
จริงๆเกมนี้เป็นเกมจากผู้สร้างเกม อาร์ วี นะที่ได้รับความนิยมของประเทศไทยอย่างสูงเลยมียอดดาวน์โหลดกว่าหนึ่งล้านดาวน์โหลดในประเทศฟิลิปปินส์อินโดนีเซียมาเลเซีย
แล้วไทยอ่ะ
ไทยไม่มี
เป็นอีกหนึ่งเกมนะครับที่ถูกโหลดเถื่อนสูงที่สุดในประวัติศาสตร์
โหลดเถื่อน
อย่าลืมนะสำหรับใครที่สนใจอย่าลืมไปโหลดใต้ถุนบ้านเป็นเกมที่ต้องใช้การเล่นแบบสองจังหวะคัดเกียร์โฟร์เทอร์โบ สองเจ
ชอบเหรอใต้ถุนบ้านชอบใต้ถุนบ้าน
ไอ้เหี้ยชอบสัตว์เลยไอ้ใต้ถุนบ้านไม่เลือกก็ไม่ต้องเล่นแต่เล่นตาหน้าไม่เลือกก็ไม่ต้องเล่น
เลยเดี๋ยวเล่นก่อน
ตาหน้าตาหน้าเจอกันเจอกัน
อ้าวตอนนี้พี่กดปลาแล้วอะ
พี่บาสไม่สังเกตว่าเออเฮียเฮ้ยเฮียพญานาคพี่บาสเล่นพญานาค ไอ้เฮียมาแค่หัวกูนึกว่าพญานาค เขาจะจ้างไหมเนี่ยมึงยังจะหวังอีกเหรอ เอาไลฟ์นี้ให้รอดก่อนไอสัตว์
คือถ้าลูกค้ารู้รู้เรื่องอ่ะคือเราพูดขายของได้ดีมาก
อ๋อใช่ไหม
ถ้ามีลิงก์ดาวน์โหลดตอนนี้โหลดกันประมาณแบบสี่ร้อยกว่าดาวน์โหลดแล้ว
ยอด เอ พี ไอ โหลดแรกละ ใครแอบฟาร์ม
อ อล่างอล่างอล่าง
ใครแอบเหี้ยด้วยเหี้ยกบไอสัตว์
อล่าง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 รอเพื่อนรอเพื่อน
กูแตก
ข้างบนมันแยกล่าง
ไปไปไป
อ้าวเหี้ยกูตายกูตาย
rotate ข้างบนหน่อยครับทุกคนช่วยตึงล่างให้
เอาด้านนี้
ข้างบนหน่อย
โอ้ยเหี้ยบนมาสามบนแตก
โอ้โห
โอ้ล่างก็สามมึงเล่นกันหกคนหลายสัตว์ฮะกูนับไงว่าล่างสามบนสามเนี่ยเล่นหกคนใช่ป่ะไอสัตว์มึงเติมมาใช่ไหมไอเหี้ยมึงโหลดจากโฟร์แชร์ก็อย่างนี้แหละไอสัตว์มอดมา
ไงข้างบนมันแยกล่างไง
โอ้โห
สู้ได้สู้ได้สู้ได้เยอะกู
สู้ได้สู้ได้อยู่สู้ได้อยู่
ถึงขี้ป่าสู้ได้
ตายเหี้ย
แม่โอ้ยกูแตกว่าถีมันกาก
ไอ้นั่นเลเวลสิบเอ็ดกูเลเวลห้าคืออะไร
โกงไอ้สัตว์วาโลกูเปล่า
มัน
วาโลกูเปล่า
วาโลกูเปล่า
ไอ้เหี้ยวาโลกูเปล่าเย็ดแม่สัตว์เจอกูแน่
สัตว์กูตีเขาแตกเลยพวกเหี้ยนี่
add add เพื่อนไป add เพื่อนไปแล้วบอกวาโลไหม
วาโลไหมสัตว์เหี้ยไม่
บอกพวกมึงอะ
ไม่เล่นเลยไอ้เหี้ยเกมเหี้ยเนี่ยเล่นวาโลดีกว่าไอ้เหี้ยตีไม่เข้าสักคนเลยอ่ะกู
มันถึกจังวะมันโคตรถึกอ่ะ
ไอ้เหี้ยเมื่อไหร่จะยอมแพ้เนี่ย
ตัวฮิวด้วยไงไอ้ปูปูลินอ่ะใช่ป่ะ
ไอ้เล่นจิ้งเหลนแดงนี่ตัวอะไรวะไม่ออกไปเล่นวะ
พี่เองพี่เองพี่เพิ่งตายเมื่อกี้เฮียแฟนโปเกมอนร้องไห้แล้วไอ้สัตว์
ใครมี backup
เล่นจิ้งเหลนแดงเฮียเอ้ย
วันหาตีนทั้งตีเลยนะครับพี่
เหี้ยอะไรเต่าน้ำไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยเต่าน้ำคุย
ไม่ใช่กูแล้วไอ้เหี้ยเนี่ยกูไม่ใช่นี่ช่องใหญ่มากๆไอ้สัตว์
เราเพิ่งเลเวลสามไอ้เหี้ยมันไป
ไอ้สัตว์เต่าน้ำล่างน้ำ
โอ้ยโอ้ยกูแตก
มันเล่นเวทป่ามันเล่นเวทป่ามันใช้ตัวค้ำเอาไปดิรออะไร
เอารอเหี้ยอะไรล่ะ
ไม่มาดิสัตว์คลิปอ่ะ
เจอว่ากู report เรียงตัวแน่ไอ้สัตว์
เราไม่ได้โยนเลย
เจอกันตาหน้าไอ้เหี้ย
มันตุ๋ยว่าดิ
ฆ่ามันดิ
เอาดิเจนิกาเมะเจนิกาเมะเหรอฮะเจนิกาเมะเหรอ
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยเต่าเต่าหัวล้านป่ะใช่เต่าหัวล้านป่ะ
ใช่เจนิกาเมะเต่าหัวล้านนี่นี่อ่ะเอาเหรอพุดเดิ้ลเอาเหรอ
เอ้ยเต่าหัวล้าน
ชูดชูดชูด
กล้าวบอลก็ดังอ่ะนะ
เอาเอาหมดอ่ะข้างๆด้วยไอ้ตัวข้าง
ๆอยู่ข้างๆนะอยู่ข้างๆนะพร้อมสู้นะ
มาอีกว่ะที่มา
ใส่ ใส่ดิใส่ดิใส่ดิ
มาแล้วมาแล้วเอ้ยเอ้ยมาดิ
เล่นเป็นทีมไอ้น้อง
เอ้ยสองจังหวะเทอร์โบ ทู เจ
โยนเลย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 
ไปดังไปดังต่อไปดังต่อ
เฮ้ยมันมาว่ะมาว่ะ
เอ้ยโยนเออ
เลตโก
ผมกำลังไปลง
เอาฟิลแข่งเอาฟิลแข่ง
อ่ะจังหวะสองจังหวะสองเลยเปิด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 เลย
เราอยู่เราอยู่เราอยู่
เอ้ยมาแล้วเอ้ยมาดิมึงเข้มเหรอวะไอ้สัตว์
เจอกูได้ใต้ถุนบ้านไอ้สัตว์
ไม่เท่าไหร่โยนโยนโยนไปช่วยไปช่วยล่างช่วยล่าง
มันมาบาสข้างล่าง
เอาเอา
ลาช็อต
โอ้โหลาช็อต
ลาช็อตนอนนอนเล่นเหรอทำไมเสียงออกกว้างๆใช่เฮ้ยมูเยโดกูชนโดนมึงตายลาช็อต
ดังอยู่ดังอยู่
ต้องแลกด้วยชีวิตมึง
ลาช็อต
ลาช็อตเอ้ยอะไรล่ะนักมวยเหรอ ลาช็อตลาช็อต
นิสัยไม่ดี
แม่น แม่นเฮียเฮียแล้วตรงกลางตรงกลาง มาช่วยแล้ว last shot last shot last shot
เออ
เออ
เฮ้ยอย่างมัน โอ้โหตาที่ฆ่าได้ก็มันเฮียตาที่ฆ่าไม่ได้ก็เกมกากไอสัตว์มอดมาเฮียสเมิร์ฟ report
ดังก่อนดังก่อน
มามึงตัวไม่โตเหรอ
ดัง
โดน โดนในบ้านกูเล่นในบ้านกู
เอาเอาหน่อย
ตาย โอ้โหตัวติดไฟมีแค่แปดลูกเอง เฮ้ยรับแขกอยากยึดยิมว่ะยึดยิมยังวะเอ้ย
ทัวร์นาเมนต์ป่ะวะ
วิ่งเข้าบ้านกันแล้ว
ได้เลยเฮียบอททั้งนั้น
อันนี้คือเขาไม่เล่นกากเราเจอบอทอะไรเงี้ยนะเอ้ย last shot last shot
บอทอะไรอยู่
เฮ้ย กูแตกเฮ้ย กูแตก
เราก็เสียกำลังใจเลยเฮียชนะบอท
พี่เดียช่วยด้วยพี่เดีย
พี่พี่ดูเลือดพี่สิ
ไอ้เหี้ย
ไอ้สัตว์
หมดแม่งพยายามไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยจิ้งเหลนจิ้งเหลนไฟแล้วยังไม่พอมีเต่าหัวล้านมาด้วยสมาคมคงไม่ปลื้มนะครับไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์
เฮ้ยอย่าห้าวไอ้สัตว์ถิ่นใครดูด้วยเนี่ยพื้นที่ของสายฟ้าไอ้สัตว์
เยโดมาแล้วเบียวจริงเบียวโปเกมอนไอ้สัตว์ไอ้เหี้ย
ด้วย
เยโดปิกาจูรักกระเพศไอ้สัตว์แม่ง
เอ้ยปีกา
ปิกาจูรักกระเพศ
สิบคนละสิบประโยชน์
แตกมึงแพ้แล้วไอ้เหี้ยเฮ้ยมึงตุ๋ยบ้านหัวนักมวย ไอ้เลส
พยายามจะ backdoor มึงดูโดต้ามากเกินไปปะ พวกมึง
เยโดเยโดเป็นไงปากมาแล้วไอ้สัตว์เยโดเยี่ยแม่งสู้กับคนเล่นไม่เป็นเหี้ย เอ้ย มึงแพ้แล้วเนี่ยโอ้โหล้านต่อล้านต่อร้อยอ่ะ
นี่เราควรภูมิใจ
จะไลฟ์ถึงตอนไหนครับ
ชนะคน
เออเนี่ยชื่อข้างล่างเนี่ยแม่งคนแน่นอนแล้วก็ตอนนี้ผมเป็น วี ไอ พี เอ้ย วี ไอ พี อ่ะเป็น เอ็ม วี พี เป็นไงร้อนแรงมาก เอ่อเมื่อกี้โดนเนี่ยเขียนว่าไลฟ์ถึงกี่โมงใช่ไหมเนี่ยจบแล้วสำหรับขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูไลฟ์ในวันนี้นะครับขอบคุณทุกการ donate ขอบคุณทุกการเล่นอย่าลืมนะครับอย่าหาไปโหลดกันได้ผมจะทิ้งลิงก์ description ไว้ใต้ และนี่คือเกม ไอ้เหี้ยอะไรนะอยู่ในเล้าที่เกมเหี้ย
โปเกมอน
โอเค เนี่ยนี่คือเกม PokemonUnite นะครับถ้าพวกคุณชอบเย่จะเล่นเกมเกมนี้ก็สามารถดาวน์โหลดได้ที่ iPhone Store นะแล้วก็ Play Store กันได้นะครับ Android สำหรับใครที่อยากมีข้อมูลพื้นฐานเกี่ยวกับเกมเกมนี้สามารถคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับด่ากันให้เต็มที่นะสนุกขอให้โชคดีแค่นี้เจอกันบ๊ายบาย